เบิ่งอีสานนำท่านผู้ชมกลับมายังท้องที่ของอำเภอหนองวัวซออีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของอำเภอเพิ่นไปแล้ว คลิปนี้มาเบิ่งพื้นที่เศรษฐกิจกกข้าวของอำเภอกันครับ จริงๆ แล้วที่ตั้งศูนย์ราชการหรือว่าตัวอำเภอหนองวัวซอบ่ได้อยู่ตรงสี่แยก ระหว่างเส้นทางจังหวัดอุดรไปหนองบัวลำภูเด้ครับ แต่โดยมีเส้นทางสายหลักได้ตัดผาดผ่านก็เฮ็ดให้ชุมชนตรงทางแยกกลายเป็นชุมชนตลาด เป็นชุมชนเศรษฐกิจ ผู้คนสัญจรไปมาต่างกะเข้าใจว่านี่คือโตของอำเภอหนองวัวซอจนถึงปัจจุบัน จริงแล้วหนองวัวซอนะครับ ศูนย์ราชการหรือว่าโตอำเภอ สถานที่สำคัญต่างๆ นั่นสิตั้งอยู่ในบริเวณของบ้านหนองอ้อโนนหวายครับ คลิปนี้ตอนนี้ก็เลยสินำพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งชุมชนกก ชุมชนข้าวของอำเภอหนองวัวซอกันครับ บ้านหนองอ้อ บ้านโนนหวาย ที่ว่าเป็นหม่องตั้งศูนย์ราชการของอำเภอหนองวัวซอ ด้วยความเจริญของท้องถิ่นในปัจจุบัน ทั้งบ้านหนองอ้อและกะบ้านหนองหวาย เพิ่นก็ยังได้แยกการบริหารจัดการออกมาเป็นเทศบาลทั้งสองตำบลแล้วครับ ในปัจจุบัน แม้ว่าพื้นที่สิคาบเกี่ยวเฮ็ดให้สับสนอยู่แน่ คือบ้านหนองอ้อเปลี่ยนชื่อมาเป็นเทศบาลภูผาแดง ส่วนบ้านโนนหวายผัดมาอยู่ในเขตเทศบาลตำบลภูผาแดง แต่ในส่วนเขตเทศบาลตำบลโนนหวายผัดบ่มีหมู่บ้านอยู่ในเขต งงบ่ล่ะครับพี่น้อง แต่นั่นก็เป็นไปด้วยระบบระเบียบการแบ่งเขตการปกครอง เพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการพัฒนา บัดทีนี้มาฟังความเป็นไปเป็นมาของพื้นที่เพิ่นครับ ว่าเป็นมาจั่งใด เทศบาลตำบลภูผาแดงเดิมที่ก็คือสุขาภิบาลหนองอ้อโนนหวาย จัดตั้งขึ้นตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2509 ได้รับยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลหนองอ้อโนนหวาย เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ซึ่งมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 116 ตอนที่ 9 ก ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2542 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2542 เป็นเทศบาลขนาดเล็กครับ ตั้งอยู่ถนนสายอุดรอุบมุง ห่างจากตัวจังหวัดอุดรกะประมาณ 39 กิโลเมตร เทศบาลภูผาแดงได้เปลี่ยนชื่อจากเทศบาลตำบลหนองอ้อโนนหวาย มาเป็นเทศบาลตำบลภูผาแดงเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2555 เพิ่นว่าเพื่อความเหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ และก็ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของพี่น้องในท้องถิ่น เทศบาลตำบลภูผาแดงมีพื้นที่ทั้งหมด 7.92 ตารางกิโลเมตรครับ ฝั่งด้านทิศเหนือกะติดกับเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเทศบาลตำบลโนนหวาย ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อ หมู่บ้านโนนสำราญ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตเทศบาลโนนหวายในช่วงบ้านโคกหนองแซงและกะบ้านเสาเหล้า ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดเขตป่าสงวน ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่เทศบาลตำบลโนนหวาย ช่วงบ้านหนองเม็กและกะบ้านทงห้วยทราย เทศบาลตำบลภูผาแดงประกอบด้วย 2 ตำบลมี 9 หมู่บ้าน ในเขตตำบลนาอ้อที่มาอยู่ในเขตเทศบาลภูผาแดงกะมี 4 หมู่บ้านนำกัน คือบ้านหนองอ้อใต้หมู่ที่ 1 บ้านหนองอ้อหมู่ที่ 2 บ้านศรีชมชื่นหมู่ที่ 3 บ้านหนองสวรรค์หมู่ที่ 7 ส่วนตำบลโนนหวายที่มาอยู่ในเขตเทศบาลภูผาแดงก็มีอยู่นำกัน 5 หมู่บ้านครับ คือบ้านโนนหวายหมู่ที่ 1 บ้านพังคีหมู่ที่ 2 บ้านโนนหวายใต้หมู่ที่ 5 บ้านศรีสว่างอารมณ์หมู่ที่ 8 บ้านโนนนาคำหมู่ที่ 9 จากประวัติความเป็นมาของชื่อบ้านนามเมือง เพิ่นว่าแต่ก่อนแต่เดิมบริเวณแถวนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีหนองน้ำแล้วก็มีต้นอ้อนี่เกิดอยู่เต็มครับล้อมรอบหนอง พี่น้องชาวบ้านในชุมชนเพิ่นก็ได้อาศัยต้นอ้อนี่แหละครับ มาเฮ็ดเป็นสาดเป็นเสื่อใช้ประโยชน์ แล้วก็ได้นำเอาสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นะครับ มาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านก็จั่งได้ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองอ้อ ครับ ได้นำพี่น้องเข้ามาเลาะเบิ่งบริบทชุมชนบ้านหนองอ้อโนนหวายนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนเศรษฐกิจครับ เดี๋ยวนี้กำลังมีการพัฒนามีความเจริญครับ แต่ก่อนนั้นจากที่ผ่านไปผ่านมาหลายปีหลายหนครับ บริเวณแถวนี้ก็สิเห็นจุดเด่นกันตั้งแต่ว่าเป็นสถานที่ตั้งศูนย์ราชการ มีสถานีตำรวจ มีโรงเรียนประจำอำเภอ แล้วก็มีที่ว่าการอำเภอ ส่วนบริเวณชุมชนหมู่บ้านก็ยังบ่ได้มีสภาพเป็นตลาดจั่งซี้จักเท่าใดครับ มามื้อนี้มาเห็นแล้วก็เห็นความเจริญของท้องที่ท้องถิ่นเพิ่นก็เป็นตาสะออน เป็นตาออนซอนครับ บริเวณที่เป็นตลาดชุมชน มีความเจริญที่เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือบริเวณบ้านโนนหวายครับ ส่วนในฟากฝั่งของทางหนองอ้อก็สิเป็นศูนย์ราชการเสียส่วนมาก มื้อนี้ได้พามาเห็นพามาเลาะ แล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับ ไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ